หลังอยู่นี่หาย โอ้ย ครับ ครับ คือแล้วครับ คือแล้ว คือแล้ว โอ้ย บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่ เอามาแล้วครับ เช้านี้ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีตอนสายๆ ครับ ครับ มาเบิ่งบ่วงครับ ใส่ไว้แต่มื้อวานครับ มายามตอนเช้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันสิมีหนูติดแน่บ่ นี่แหละครับ ใส่ไว้อยู่นี่แหละ แต่เมื่อคืนคืนนะครับ มายามเบิ่งกัน มีรอยครับ ฮอยขวัดฮอยหยัง แต่บ่เห็นโตหนูครับ มีบ่วงมีหยังมาตำเนี่ยบ่ โอ้ มีฮอยตำเนี่ยครับ ฮอยแล่นฮอยตำเนี่ย บ่ติดครับ หลังนี้บ่ตำครับ บ่แล่น แล่นป่องใดบ่ แล่นป่องพี้บ่ครับ หรือจั่งใด ตัวพุ่นก็ตำครับ บ่ติด ไป เฮาเบิ่งไปอีกครับ มีอีกบ่ สนพุ่นไปเบิ่งแล้วครับ สนพุ่นเบิ่งแล้วครับ มีตำคือกัน ตำบ่ติดครับ ใส่มานี่หลังหนึ่ง ฮอยตำครับนะ มานี่ ตัวนี้ก็ตำครับ ตัวนี้บ่ตำ นี่บ่ตำ มานี่ มานี่ครับ หลังอยู่นี่หายครับ หลังอยู่นี่หาย โอ้ย ครับ ครับ คือแล้วครับ คือแล้ว คือแล้ว โอ้ย บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่ เอามาแล้วครับ เช้านี้ เดี๋ยวเอาหนูก่อนครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาซะก่อน เอาออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว เป็นพุกใหญ่ครับ หนูพุกใหญ่ โอ้ ครับ ตัวงาม ตัวงาม ตัวใหญ่ จักสิแม่นตัวที่มันขาดไปมื้อนั้นบ่ครับ น่าจะบ่แม่นครับ บ่มีฮอยติดเลย มันหมานครับ เช้านี้ ถือว่าได้ตัวหนึ่งครับ ได้มาตัวหนึ่งหนู ฝากกดไลค์กดติดตามมาตั้งแต่ครับ Tung Kula Thailand เดี๋ยวมื้อแลงก็อาจจะมาอีกครับ อาจจะมานอนเล่นจักคราวก็ได้ครับ เป็นไปได้ ห่างไปนี่ไปนี่ก็บ่ติดครับ ตำไปพุ่นแหละครับ ตำไปพุ่นแล้วบ่ติด ของใหญ่ครับ ของใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ เอาฝากกดไลค์กดติดตามมาตั้งแต่ Tung Kula Thailand อีกเทื่อหนึ่งครับผม มายามหนูตอนเช้าครับ เช้าสายๆ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ